มันมีลูกหลานเหลนโหลนนี่แหละ อ่ะทีนี้วิธีเพาะเลี้ยงก็ ใช้มันกินอาหารอะไรบ้างที่มันกินทุกอย่างแหละมันย่อยสลายทุกอย่างแต่อะไรที่เร็ว ก็คือสิ่งที่ เป็นน้ำ เป็นของเหลวอันนี้เราใช้กากน้ำตาล ในกากน้ำตาลเรามา เพราะว่าว่าจะให้ซื้อกากน้ำตาลเนี่ยกลัวแถวนี้ไม่มีเงิน เลยเอามาจากบ้าน คนที่เชิญผมไปบรรยายนะจะหงุดหงิดกับผมมากเรื่องวัสดุอุปกรณ์ เพราะผมไม่ต้องการให้เตรียมให้ชาวบ้าน ในบ้านเขามีอยู่แล้วแต่สอนให้เขามีปัญญาในการคิด ทรัพย์สมบัติมีทุกหย่อมหญ้าแต่คนมีปัญญาเท่านั้นที่จะเอามาเป็นของตนเองได้ อย่างเช่นใบไม้ตัวเนี้ยจะอยู่บ้านผมผมกวาดหมดแล้ว แล้วทำให้มันโล่งด้วยเพราะง่ายกับการกวาด เพราะขายสอบละ สอบละร้อยละมั้ง ร้อยยี่สิบ เนี่ยกากน้ำตาลทีนี้กากน้ำตาลเทอย่างนี้มันไม่เทไม่ได้ มันต้องไปเทใส่ ขวด น้ำใสๆเพื่อจะเทง่าย เทอย่างนี้ไป มันจะ ยากยกยาก
นี่
ไอเนี้ยเอาไว้ขยายเป็นแบบนี้ การขยายก็เอา พอพอเราขยายเสร็จ พอมันย่อยสลายกากน้ำตาลน่ะขวดมันจะแข็งเพราะมันมีมันมันมีชีวิตมันก็หายใจ ไอ้ตัวนี้แหละมันจะมีก๊าซมีเทนออกซิเจนอะไรเข้ามาที่ตามทุ่งนาเราที่ไอ้นักวิชาการวิชาเกินทั้งหลายที่ว่าเกษตร ทำ เอ็ม พี สาม นะเอ้ยอะไร สองจุดห้า อะไรนะนะ
พี เอ็ม
พี เอ็ม สองจุดห้า
เดี๋ยวเราอยู่แต่ในป่าไม่ค่อยมี เนี่ยแล้วก็มีก๊าซมีเทนอะไรจากเนี่ยพวกนี้แหละ จุลินทรีย์มันย่อยสลายทีนี้พอ เราทำปุ๊บประมาณเจ็ดวันมันก็จะมีขวดจะแข็งเนี่ยขวดแข็งเป๊กเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นต้องใช้ขวดแบบนี้เท่านั้นเพราะเพื่อให้มันตั้งได้ แต่ถ้าเราไม่จำเป็นต้องตั้งก็ขวดน้ำเราธรรมดาก็ได้ เนี่ยเอาขวดโค้กที่เขาเรียกพลาสติกแข็ง อันนี้ต้องเปิดเอาลมออกบ้างนะขออนุญาตแป๊บหนึ่งเนี่ยเปิดเอาลมเนี่ยมันจะแตกอย่าทำอย่างนี้นะมันจะพุ่งทางนี้ ต้องค่อยๆเปิด ไม่งั้นมันจะพุ่งใส่ตาแตก จริง ยิ่งใส่กากน้ำตาลเยอะ
เปิดทีเดียวก็ไม่ได้ จะไปเลย
อืม บางทีเคยเห็นคน
แก๊สพุ่งเหมือนเบียร์
บิดขวดปากเบี้ยวไหม
เปิดฝาเบียร์เลย
บิดจนขวดปากเบี้ยว นี่ อ่าทีนี้เวลาเราจะขยายเราก็เอาน้ำใส่ไปในหนึ่งลิตรตามที่เปิดตัวนั้นให้หน่อย เปิดอัตราส่วนมัน
เออมา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลืมเปิดไว้ ลืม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  ไปละนี่ไปละ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง
ลิตรขยายน้ำหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันลิตร
ขอน้ำ
ภายในสิบห้าวัน
ที่เรามั่นใจ ก็คือ ก็คือ
ถ่ายในจอชัด
น้ำดื่มเราดีๆนี่เอง อ่ะใส่น้ำมา ใส่น้ำมาประมาณนี้ อันนี้ก็ใส่ประมาณนี้อันนี้น้ำประปาก็ได้ คือจริงๆถ้าอบรมเป็นทางการไม่ค่อยมีใครไปทำหรอก แต่ถ้ามาจับกลุ่มกัน คุยกันเลย ทำ ผมนึงบอกว่าถ้ามีการมาจ้าง ให้เขาสอนให้น่ะจะทำเพราะคนที่เสียเงินน่ะคือคนตั้งใจจะทำ แต่ถ้าราชการไปเกณฑ์มา เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ
ฟังไปงานงาน
เดี๋ยวค่อยทำ ทำไมผมไม่แจกกล้าไม้ ผมเคยแจกแล้ว ไม่มีใครมาบอกว่า โตเลย มีแต่มาขออีกแต่พอผมขาย กลับโตแล้วนะที่ซื้อไปยิ่งขายแพงยิ่งดูแลดีก็เสียดายจัง เออนี่คือคือหลักธรรมชาติ ผมทำเรื่องหมู่บ้านสีขาวแล้วก็ ชุมชนเข้มแข็งประชุมทุกครั้งจะต้องเก็บเงินชาวบ้าน หนึ่งบาท ตอนแรกก็ขัดขัดกันหัวเราะอย่างนี้แหละไม่นั่นไปไปมาเนี่ย พกเงินมาด้วยอยากประชุมเมื่อไหร่จะประชุม พอพอมีการมาแจกค่าห่มเขาจะเอาเอานับเอาคนที่จ่ายเงินก่อน พวกไม่ไม่จ่ายเงินคือไม่ได้มาประชุม
หนึ่งบาทแค่ค่าลงทะเบียน
ใช่ อันนี้นายอำเภอให้งบประมาณมา เห็นไหม เอาสักขนาดนี้ลิตรหนึ่ง อันนี้ผมจะแกะออกนะ แกะออกให้ผมหน่อย
นี่
เอาสักลิตรหนึ่งพอเปิดมาแล้วเราก็ใส่
อันนี้คือทำน้ำ
แบบเขาเรียกแบบน้ำ
แบบน้
การใช้แบบน้ำมีใช้ สองสองแบบคือแบบน้ำและแบบแห้งเหมือนก๋วยเตี๋ยวอ่ะ อันนี้ก็กากน้ำตาล ที่ออกกันก็ได้นะ ไม่ใช่ อี เอ็ม เราหรอก เดี๋ยวจะให้ฝึก ฝึกขยาย อี เอ็ม พอขยายเป็นก็ ไม่เป็นไร เราก็สมมุติเอา ฝึกขยาย อี เอ็ม อันนี้ฝึกขยายนะ ผมจะทำให้ดูก่อน แล้วทุกคนก็มาทำถ้าเรามีขวดมาเอง ก็ทำแล้วเอากลับบ้านเลย โอเค เดี๋ยวว่านะ
เอาโต๊ะ
เสร็จแล้วก็ไป
เอาเขาอะไร เก็บเก็บข้าวก็ได้
ขวด ขวดน้ำเราเราไม่กินขวด
ใครไม่มีขวดก็ไปปากซอยครับไปซื้อขวดโค้กแล้วก็เทน้ำทิ้งแล้วก็เอาโค้กขวดโค้กมาใส่
เราไม่กินขวดแบบน้ำนะ คือถ้าถ้าไม่มีขวดโค้กอย่างเงี้ยมันหาไม่ยากเลยเนาะ
อืม
หาได้ตามงานแต่งงานงานบวช
อืม
ถ้าไม่มีก็จัดงานแต่งงานใหม่
เนาะคือลงทุนนิดนึง
ครับ
เราต้องลงทุน
กับคนเดิม
กับคนเดิม
โอ้ยนี่ก็จะ
นี่อ๋อ
กับคนเดิม
เออแต่งงานใหม่กับคนเดิมเพื่อเอาขวดโค้ก
เพื่อเอาขวดโค้ก อันนี้ผมไปงาน แสลงโทนนั่นเนี่ยผมเอามา ใครเนาะไปเป็น
ไปแต่งงานมาใช่ไหมล่ะ
ไปงานแต่งหลานที่แสลงโทน แล้วก็มีพิธีกรที่อยู่ชุมเห็ดนี่แหละ สิ่งแวดล้อมอยู่ชุมเห็ดไปเป็นพิธีกรไม่รู้ใคร
อืมผู้ชายเหรอคะ
ผู้ชายตัวอ้วนๆหน่อย
เขาที่เขาตีกลับมาดันมาเขาคุมโครงการที่วัดโรงเรียนบ้านนกไผ่ใหญ่นั่นไง วันนั้นน่ะ
อ๋อ
วันนั้นวันเสาร์น่ะ
เขาก็ไม่อ้วนเด
มันอยู่บนเวทีใหญ่วันเจ้าสาวเจ้าบ่าวเนาะ
ผมอุตส่าห์ตีรถจากคนใจมานะเนี่ยเขาอ่ะ
อืมหนอ
ชื่ออะไรนะ
วิแม็กมิกมิกมิก
มิกเนี่ย
อืม
อันนี้ใส่ไปสองช้อนนั่น ไม่มีช้อนทำไงอ่ะ
ไม่ได้เอามา
โอ้ยกะเอาก็ได้ดอก
เออเอากะเอา
กะเอา อย่าไปสนใจแล้วนะ
ใส่ช้อน
ทำให้มันง่ายที่สุด
หมุน
หนึ่ง
สอง
สอง ช้อนโต๊ะแล้วก็จุลินทรีย์ สองช้อนก็เอาฝานี่แหละก็เอาของเขาดีกว่า ของเราไว้กลับบ้าน เดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อ ทำไมต้อง เอาผ้าออกเพราะมันเปื้อน สองฝา แล้วก็ คนทำให้มัน ละลายวิธีทำละลายก็บีบให้มันแน่น เสร็จแล้วคว่ำลงว่า คว่ำลงแล้วก็บีบดูมีน้ำออกไหมถ้าไม่มีก็ไม่แสดงว่าแน่นแล้วก็เขย่า ถ้าเราขี้เกียจเขย่าก็มัด เอวไว้หนึ่งคืน
อืมมีน้ำออก
แล้วก็เดินรอบบ้าน
เสียงดังเนาะ
เดินรอบบ้าน เดินเรื่อยๆ แรกๆนะแรกๆมันจะนิ่ม ขวดจับดูมันจะนิ่มเลย อันนี้ยังใช้ไม่ได้นะ
หัวแมว
ห้าถึงเจ็ดวันมันถึงจะเริ่มใช้ได้จุลินทรีย์ที่เราใส่ไปสองฝาเนี่ยสมมุติมันมีสองร้อยตัวเนี่ย พอมันกินกากน้ำตาลมันขยายเป็นแสนแสนตัว มันจะเป็นไอ้คำนี้เรียกแม่นะผมเรียกแม่เนี่ยมันมันจะเหมือนกันสีเหมือนกันเลยใช่ไหม เนี่ย อันนี้เดือนหนึ่งนี่กำลังเข้มข้นเต็มที่ เนี่ย
ควรเอาไปใช้ตอนไหน
ถ้าที่ ถ้าฉีดลงพวกนี้นะ
อืม
ไอ้ รถดับเพลิงรถอะไรนะ ให้มันเจ็ดวันขึ้นไปนะ เพราะมันมีผลมันมีผลที่ตีกลับมาครั้งหนึ่งผมไปแก้ให้ที่เทศบาล นครโคราช น้ำ สระข้างย่าโมเนี่ย มันเน่า ไปมันเน่าอีกผมก็ไปคุยนายให้ไปคุยเขาบอกว่าไม่เชื่อแล้วเพราะว่า อี เอ็ม เนี่ยทำให้รถเขาเสีย รถดับเพลิงต้องล้างรถดับเพลิงหมดตั้งหลายบาท ผมก็ มาบอกนายนะบอกนายไปเองเลยคุยใหม่บอกใครมาทำมีบริษัท อี เอ็ม มาจัดการให้ แล้วบอกว่าคุยกับนายก เลยเรียก พนักงานจำรถเข้ามา อย่าเพิ่งพูดให้เขาพูดก่อนผมเนี่ย วันที่เราเอา จุลินทรีย์ใส่รถดับเพลิงใส่น้ำไปก่อนเนาะคำนวณแล้วว่า ไอ้เนี่ย ไอ้ หนึ่งลิตรต่อน้ำห้าสิบลิตร คำนวณแล้ว กากน้ำตาลก็หนึ่งลิตร คุณเอา อี เอ็ม น้ำใส่แล้วคุณเอา อี เอ็ม เทแล้วคุณเอากากน้ำตาลเทใช่ไหม ครับนั่นแหละคือสิ่งที่ผิดพลาดเพราะกากน้ำตาลเทไปมันไป
ลงก้น
ลงก้นเห็นแล้วก็
มันไม่ได้
วิ่งรถไปรถมาคิดว่ามันละลายมันไม่ละลายไม่หมดพอฉีดไปมันก็ไม่หมดทีนี้ไอ้ตัวเนี้ย มันไปทำให้พวกเครื่องฉีดเครื่องอะไรอุดตันหมด ผมบอกวิธีทำก็คือที่ อี เอ็ม ขยายนี่ เทลงไปเลยจากน้ำเสร็จแล้วกากน้ำตาลก็คนให้ละลายให้หมดก่อน ไอ้ตัวตกตะกอนไม่ต้องเอาแล้วดูดหรือเทลงไป ทิ้งไว้ประมาณเจ็ดหรือ แปดหรือสิบวันก็ได้ให้มันเข้มข้นแล้วค่อยเอาไปฉีด ฉีดฉีดให้หมดเลยหมดทีเดียว แล้วเติมน้ำฉีดอีกรอบหนึ่งเป็นการล้างไปด้วย นั่นแหละเขาถึงยอมแล้วก็มาฉีดอยู่ข้าง สระย่าโมนะ น้ำกำลังเน่าปลากำลังจะตาย ฉีดไปแล้วปรากฏครั้งก่อนอ่ะฉีดไปแล้วมันตีกลับ คือกากน้ำตาลมันเยอะเกินไปเชื้อโรคมันกินกากน้ำตาลเชื้อโรคมันชนะ
อืม
อันนี้พอฉีดไปปุ๊บ โอ้ นานเหมือนกันนะเป็นเดือนกว่าจะได้ ผลสุดท้ายบอกโอ้ไม่ได้ดอกนายกดูดน้ำออกซะแล้วปลาปลาก็เลี้ยงใหม่ก็ได้ปลามันเยอะมากปลามันเยอะเกินไปมันเลยเน่าเร็ว ตัวนั้นเลยได้ ดูดน้ำออกเอาน้ำมาเติมใหม่ หลังจากเติมเสร็จแล้วก็ใส่ อี เอ็ม ไปอยู่จนถึงทุกวัน เนี่ย เนี่ยขยายไหนล่ะเสร็จแล้วเนี่ย ใหม่ๆมันนิ่ม เชื่อลองจับดูนิ่ม เราท่องเลยนิ่มใช้ไม่ได้แข็งใช้ได้เนี่ย เนอะ ถ้าแข็งใช้ได้ นิ่มใช้ไม่ได้
ใช่
เสร็จแล้วพอได้รุ่นนี้ประมาณเจ็ดวันขึ้นไปเนี่ยคือตัวเนี้ย เราใช้ได้เลย ใช้เหมือนตัวนี้แหละ แต่ เอาไปเก็บไว้ให้ตรงนี้เสียงผมดังอยู่
ไว้ตรงนี้ก็ได้
แต่ เราก็เอาตัวนี้มาขยายต่ออีก เนี่ยเอาน้ำมาเหมือนเดิมนี่แหละ แล้วก็เทลงไปนี่แหละเอาตัวนี้แหละลูกมันเขาเรียกลูกมัน
ผ่าผ่าใส่ทั้งลูกเหรอคะ
มะกรูดฝาน ฝานใส่ลงไปเลยแล้วมันจะมันจะย่อยสลายมะกรูด ตัวมะกรูดนี่ จะหอมแล้วก็จะหมักผมได้ เนี่ย ผมทำอย่างนี้แหละไปหมักผมรังแคก็หาย
อาจารย์คะเหมือนกองสาธารณสุขเนาะเขาจะบอกว่าเอาขยะมาหมักอย่างนี้นะ
นี่แหละคือเอาขยะมาหมักนี่หมายความว่า
เหมือนส่งเสริมชาวบ้าน
ควรจะเติมควรจะเติมจุลินทรีย์พวกดีๆลงบ่อยๆเยอะ
อ๋อ
ไม่งั้นมันเน่า
มันจะเออมันเหม็น
อาหารที่ไอ้อะไรนะ ขยะที่เราเขาเรียกเศษ
เออเศษอาหาร
ขยะเปียก
อาหาร เทตัวนี้แหละ ต้องเทบ่อยๆ
เอานี้ไปเพิ่ม
มันเป็นเพิ่มเพิ่มจุลินทรีย์ให้มันย่อยสลายเร็วขึ้นแล้วก็มันไม่เน่าไม่เหม็น มันเป็นจุลินทรีย์ที่ดีมาวันนี้ถูกต้องแล้ว
แป๊บ แป๊บเดียวแห้งพอผมหยอดเรื่อยแป๊บเดียวแห้ง
ผมก็ไปเห็นเห็นเขาไปทำขยะเปิดมา
ไม่ไอไอถังนั้น
ถังขยะเปียก
เทเลย
ก็จะทำมันขยายแจก
เราน่ะ
วิธีขยายแจก
ผมหยอดเรื่อย
ย่อยย่อย
<coughs> วิธีขยายแจกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาวิธี ทำ EM Ball ก่อน
อืม
ใช้แบบน้ำก็คือถ้าเราใช้แบบน้ำเอาน้ำไปฉีดนะนะ
ค่ะ
เราจะใช้น้อยกว่านี้อีกคือหนึ่ง น้ำสิบลิตร จุลินทรีย์หนึ่งหรือสองช้อน ไอ้กากน้ำตาล นะครับเราก็ใส่จุลินทรีย์ไปนิดเดียว หนึ่งหรือสองช้อนเหมือนกัน เออไม่ต้องใช้หัวเชื้อ ใช้แค่นี้แหละ
ขยายแล้ว
เออแล้วก็ ให้มันละลายแล้วก็อันนี้เอาอันนี้เอาไปใช้ทันทีเลย ถ้าถ้าขยะนี่ไม่มีปัญหาแต่ถ้าต้นไม้เนี่ยรดน้ำต้นไม้ต้องรดวันนั้นเลย ปล่อยไว้เป็นสามวันมันก็จะเป็นหัวเชื้อเยอะไปรดมันก็จะตายต้นไม้ เพราะอันนี้คือใช้ทันที สมมติว่าเราเราจะฉีดพวกนี้ เราต้องให้ฉีดหัวเชื้อเพื่อไปสู้กับมัน เพราะฉะนั้นต้องหมัก หมักในรถดับเพลิงนี่แหละ ดีที่สุด ทำเรื่องขอ เอ่อ ปรนนิบัติรถดับเพลิง ออกมาใช้งานบ้าง เวลาไปรถเอารถดับเพลิงไปรถตาม ต้นไม้
อืม
ฉีดพ่นให้ใช้แบบนี้ อย่าไปให้มันเป็นหัวเชื้อ สามวันเป็นหัวเชื้อเลยนะ
อืม
เนี่ย เนี่ยอันนี้อันนี้เอาไปใช้ได้ไปเทใส่ขยะเทอย่างนี้นะ
อืม
ฉีดพ่นฉีดพ่นบริเวณบ้านนี่แหละเพื่อให้บรรยากาศมันดี เวลาเรากวาดบ้านน่ะ
อืม
ฝุ่นที่เห็นใช่ไหม ถูเราทำไมถึงถู ถูที่เกาะติดฝุ่นไม่เห็นและไอ้ที่ลอยอยู่อ่ะ ก็ฉีดไอ้นี่แหละใช้สเปรย์ฉีดแล้วมันก็ไปย่อยสลายพวกนี้ เป็นออกซิเจนทั้งหมดถ้าบ้านไหนใช้ฉีดพ่นผัวเมียไม่ทะเลาะกันร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อผม เข้ามาบ้านเย็นอารมณ์ดี แต่อย่าถ้าอยากให้เมียหน้าเด้งก็อย่าไปฉีดใส่หน้าเมีย คือคือมันใช้ประโยชน์ได้หมดถ้า ผมเคยเอา
ฉีดใส่ตัว
อบรมนี่แหละทำปุ๋ยแล้วหมาที่เลื้อนน่ะมันจะมากินรำ หมาน้อยอ่ะ ก็จับจุ่มเลย ลูกน้องผมมันรำคาญก็จับจุ่มแล้วปล่อย พอจุ่มพอปล่อยไปอีกห้าวัน มันหายอ่ะ ที่เลื้อนมันหายอ่ะ ไอ้พวกนี้มันจะไปรักษาโรคเรื้อนโรคคือจุลินทรีย์มันไปสู้กันนั่นแหละพูดง่ายๆทีนี้การทำ EM Ball เอาตัวนี้ไปฉีดนะแล้วมันก็อยู่แต่ข้างบน แล้วข้างล่างล่ะ ข้างล่างก็เอาแบบก้อนโยนไปแล้ว จม จมแล้วถ้าเราใส่ดินเหนียวมันก็นานกว่าจะละลายก็ใส่ดินทรายด้วยไอ้ดินเหนียวก็ใส่ด้วยดินทรายละลายภายในสามวันมันก็ลอยมันก็กินเลนกินอะไรข้างล่างไปวิธีทำก็มันจะมีรำมาทำมา อันนี้จะได้ลงมือทำนะเดี๋ยว วิทยากรทำ อธิบายเสร็จก็ลงมือทำแล้ววิทยากรจะยืนดู
หรือลำ
ต่อไป
ลำธรรมดาเนาะ
มูลสัตว์เท่ากันนี่แหละ
น้ำอ่อนน้ำอ่อน
มูลสัตว์นี่ถ้าเราร่อนได้ยิ่งดีมาดูก่อนมันนี่ไหม เราร่อนก่อนเอาแบบนี้ให้เย็น
เขียว
โอเค
ให้มันละเอียด
คือที่ให้มันละเอียดเพราะว่าเราไม่ต้องการโยนลงไปแล้วมีเศษอะไรที่มันย่อยช้าน่ะอันนี้มันย่อยเร็ว ย่อยเร็วขึ้นยิ่งละเอียดยิ่งเป็นน้ำยิ่งย่อยเร็วขึ้น เอาถ้าทำเสร็จเนี่ย
เออ
ตู้เย็นใครที่เหม็นเอาไปใส่ก้อนเนี่ยไปใส่ในตู้เย็นดับกลิ่นดับกลิ่นเชื้อโรค
น้อง น้องทำเขาใส่ไหมเขาใส่ได้ถุงแล้วก็
เอาใส่ในถุงแล้วก็ร่อนนะ
มัน มันจะบางแต่อันนี้มันหนาไปมันออกยาก
ไม่ใส่ถุงมันจะร่อนไม่ได้นะอันนี้จะต้องร่อนงี้เลยเอามือเอามือเขี่ยงี้ครับ
เอาเลยประมาณ สามสามทิ้งทำไว้ให้แล้ว
มันหลายๆอันนะช่วยกัน มามามาช่วยกัน
เอาใส่ถุงเลยทำเงี้ย โยกถุงอ่ะโยกถุง
ทรายด้วยไหนทราย
อย่าใส่เยอะใส่แล้วก็
ทรายนี่ใส่ให้จมเฉยๆเพราะพวกนี้พอมัน ทำแล้วมันไม่จมทำแล้วไม่ใช่ประโยชน์เลยนะ
เออเขาทำถุงให้พอดีเลยใช่ไหมนะ
ทำแล้วปั้นเป็นก้อนแล้ววางไว้ในร่ม
จะโยกยาก
ให้มันแห้งในร่มประมาณสักเจ็ดวัน
เฮ้ยมันร่อนทรายด้วยไง
ก็ต้องตากแดด
โยก
ตากแดด
สองกลุ่มสองกลุ่มกลุ่มร่อนทรายทางนู้น
จุลินทรีย์บางตัวมันก็ตายนะมันร้อน
ร่อนทรายไปทางนู้นอันนี้ร่อนร่อนกิ้วมาทางนี้
มันร้อนเหมือนกัน
มันมีสองถุง
มันร้อน สงสารมันมันยิ่งตัวเล็กมองไม่ คือเอามาวางวางวางเสร็จแล้วถ้าถ้าหน้าเนี้ยถ้ามีผ้าคลุมปั๊บมันจะขึ้นฝ้าสีขาว ไอ้ฝ้าสีขาวนั่นคือมันมันป้องกัน สร้าง อะไรภูมิคุ้มกันมันเอง
ปลานี่คือถูกต้อง
ถูกต้องเป็นแล้วเหมือนเห็ดนี่มันจะเหมือนเห็ด
ใส่
สายร่อนหรือยัง แล้วดูสายด้วยถ้าไม่ร่อนก็ได้เพราะว่า
ร่อนไหมครับ
ร่อนร่อนก็ดี
เอาใส่ในแล้วก็โยกถูกไหม
คือทรายเราใส่ให้มัน
สัดส่วนเท่ากัน
ครับทรายทรายไม่ต้องเยอะทรายแค่ให้มันจมน้ำแค่นั้นถ้าใส่น้อยมันไม่จม หนึ่งก้อนน่ะหนึ่งก้อนเท่าลูกเปตองน่ะต่อน้ำหนึ่งลูกบาศก์เมตร ก็คำนวณดูจริงก็โยนผมทำแล้วผมไปโยนในนั่นใช่ไหม โรง โรงยางน่ะ ตรงข้ามค่ายสรินทร์น่ะ มันเหม็น เหม็นแบบ
ก็เลยมันถึงได้ละเอียดดี
เหมือนเหมือนโคราชสมัยก่อนเราไปโคราชถึงใกล้จะถึงโคราชนั่นแหละ มันเป็นน้ำประมาณ สิบกว่าไร่อะ ทำให้โรงงานทำแล้วไปโยน ไปโยนประมาณเกือบหมื่นก้อนเสร็จแล้วก็เอาให้ฉีดน้ำนี้ทุกเช้า เอาทั้งหมดเลย เพราะว่าเราจะต้องทำให้เกิดตรงนี้ ที่งัวก็เท่าเท่ากันนี่แหละ
ร่อนไปเรื่อยๆเอาไว้ใช้เรา
พี่ควายได้ไหม
ได้เยอะเรา
ได้
คะได้
จะได้ไปไปใส่มาโยน
ขี้วัวขี้ควายได้แต่ ผมไม่แนะนำให้เอาขี้ไก่แค่นั้นแหละเคยมีคนเอาขี้ไก่ไปทำแล้วมัน มันตีกลับ คือขี้ไก่มันมีเชื้อโรคเยอะ
อืม
เชื้อมันเยอะเพราะมันมีพวกโปรตีนพวกอะไรพวก ไอ้พวกไอ้อะไรนะ ไอ้พวกไอ้มันสำปะหลังอะไรที่ทำหัวอาหารน่ะเนี่ย
อืม
มาคลุกอย่างเงี้ย ทำไมผมให้คลุกนี้ก่อนแล้วแล้วน้ำที่ใส่ให้ใส่น้ำหัวเชื้อ
อืม
ใส่ไปเท่าไหร่ใส่พอเราปั้นเป็นก้อนได้อย่างนั้นแหละ
อืมมันมา
แต่ไอ้ที่ในรูปหรือในนี่บางครั้งเขามีเขามีเบ้าบล็อกทำนะไอ้กลมๆ
อ๋อ
แต่เราไม่จำเป็นหรอกเพราะเราทำใช้เอง
เครื่องปั้นก้อน
เราไม่ได้ทำขาย
เหมือนเหมือนกรอบพระนะอัด
กลม อืม
เชื่อไหมว่าขายเท่าไหร่
อัดเป็นก้อน
อืม
สามสิบห้าบาทก้อนหนึ่ง
โอ้แพง
สามสิบห้าบาทกี่ก้อน
สามสิบห้า
ก้อนเดียว
ก้อนละ
ก้อนเดียว สามก้อนร้อยหรอ เออสามก้อนร้อย
อืม
เอามันดีกว่า
ขายเขาขายให้คน
ทำไร่ทำนาผมก็ขาย
เออ
เขา
ขายได้
ขาย อี เอ็ม
เขาขายให้คนไม่รู้
ใครเลี้ยงปลาน่ะไปโยนลงสระจะดี
เนาะทำ
อืม
แต่วิทยากรที่อยู่บริษัทจริงเขาห้ามผมพูดแบบนี้
อืม
เนี่ยห้ามขยายด้วยขยายได้ รอบเดียว
เพราะถ้างั้นเขาจะเขาจะขายไม่ได้ใช่ไหม
ครับ แต่ผมบอกผมไม่ได้ทำงานเพื่อบริษัทคุณ ผมทำงานเพื่อชาวบ้าน เนี่ย มาเอาทรายมา
เอามาทรายเอามาก่อน
อันนี้ก็ร่อนไปเลย มาทางนี้มาทางนี้
อันนี้
อย่างละเท่ากันก็ได้
เท่ากันใช่ไหมครับสัดส่วน
อย่างละเท่ากันก็ได้แต่ถ้าถ้าไม่ถ้าเราทำก้อนแรกดูมัน แห้งแล้วไม่จมแล้วก็เพิ่ม
ทรายไม่ต้องเยอะเท่ากับ
อ๋อถ้าทรายเยอะมันจะจม
แค่มันจมคือ
วิธีทำให้มันจม
มันถ่วงน้ำ
อ๋อมันถ่วง
ถ้าเรา
มันถ่วง
แล้วเราก็ทำที่ดินด้วยดินปลวกดินอะไรด้วย ดินทรายด้วยเพื่อหลักการคือทรายเนี่ยมันละลายเร็ว
อืม
เราโยนลงไปอาทิตย์หนึ่งมันหมดแล้ว
อืม
แต่ไอ้พวกดินเหนียวดินอะไรมันก็อยู่อีกเดือนสองเดือนโยนครั้งเดียวมันอยู่ได้นานไง
อืม
เนี่ย เป็นเดี๋ยวจะปั้นเป็นก้อนเพราะมันมีรำอยู่ไอ้ตัวรำนี่มันจะโดนน้ำแล้วมันก็จะเป็นแป้ง
จะเหนียว
ใส่นี่กลัวไม่จมผมไปโยนที่ ตอนนั้นน้ำท่วมโยนโคราชไม่จมหัว ไอ้คนทำอะ ลูกน้องทำมันใส่ดินน้อยไป
เอา ร่อนช่วยกันไปร่อนไว้เยอะๆหลด
เนี่ย
แล้วแล้วอย่างกรณีหน้าสำนักงานอะสระน้ำมันมันออกเหลืองเหลือง
นั่นแหละน้ำเสียแต่ใส่เลยใส่ตัวนี้แล้วเอา
มันไม่มีระบบหมุนเวียนไง
เอาเอาจุลินทรีย์ใส่เอาเอาแบบน้ำใส่
อืม บ่อพวก บ่อเลี้ยงปลาพวกนั้นมันจะเน่าเน่าที่ปลาพวกนั้นอ่ะ
ว่าเอ๋มันมันเป็นตะกันของน้ำบาดาลไหมเพราะของเรามันเป็น
ใช่
มันจะเป็นสนิมไงเขาเรียกสนิมสนิมน้ำ
น้ำบาดาล เออสนิมเหล็ก
ก็ใส่พวกนี้แหละ แล้วก็เอาเนี่ยเอาน้ำนี่ก็ได้แต่อันนี้ผมอยากให้เอาหัวเชื้อเพราะว่า เนี่ยอันนี้มันขยายได้ห้าสิบลิตรนะจากห้าสิบลิตรก็เป็น
ครับพวกน้ำเสียน้ำอะไรที่
เป็นเท่าไหร่อีก อ่าทีนี้ใส่อย่างนี้เลยที่
ผ่านอยากให้ใส่นะ
นั่งนั่งปั้นไปอย่างนี้แหละ
น้ำที่มันขึ้นไปนองตามท่อทำอะไรก็ได้
อ้าวทำไมมันไม่เป็นก้อนล่ะเพราะมีคนเทน้ำให้เนาะ
เอา
เอาไหนคะ
พอเทน้ำให้ให้
เทน้ำเอาพอเอ๋เอ๋หน่อย
หน่อย
อันนี้ก็ได้
นางแบบ
อันนั้นก็ได้มา
ผู้ช่วยกิตติมศักดิ์
อันนู้นก็ได้ เจ้าเฮ็ดทางนู้นเฮ็ดน้ำกัน
เอาไหนคะอันนี้ใช่ไหม
เทเลยเทเลยไปจวกเลย
เช็ดลวกเลยเนี่ย
อืม
เอาแต่อันนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวน้ำด้วย
ให้กันไม่เอาหัวเชื้อนี่นะ
เหรอ
ที่ทำก้อนเล็กอะไรนี้เหมาะกับการโยนไกลๆ
เหวี่ยงไกล
เนี่ยแล้วเนี่ยมันก็เป็นแล้วเนี่ย
เป็นก้อน
อืม
สวยด้วยนี่
ไม่ใส่นี่จะก็ปั้นไม่ใช่เทให้ผมให้เจ้าของมาปั้น
เขาหลอกพ่อให้มาปั้น
เพราะว่าถ้าเราเทน้ำทีเดียวให้มันได้ทีเดียวบางทีมันเตลิด
อืม
อืมมัน
มันมันมัน
เอาไม่ใช่หน่อยมาลองปั่นเบิ้ง
มันแฉะเกินไปพอมันแฉะเกินไปปุ๊บ
ใคร
หัดเฮ็ด
มันปั้นไม่เป็นก้อน
ห้องหลังบ้านเจ้านั่นน่ะ
เออต้องเท
ไม่ไม่เป็นไรก็เท
เออมันจะได้ไม่เหม็น
เทดูความเหลืดความ
ไม่เป็นไร
ใสมากมันก็จะแฉะ
เออสวย
เทมาเทมา เทเลยเทหมดนั่นแหละ
เราเป็นคนมือสะอาดอยู่แล้ว อืม
เฮ้ให้หมด
ไม่อยากปั้นเชิญเลยค่ะ
มามามา
เชิญปั้นเลยค่ะ
บ้านบ้าน
แล้วมีอีกอีกหลายกะละมังเนี่ยเราไปรอ
นี่นะ
คนละกะละมัง
เอาเอากะละมังมาแล้วยืนรอบกะละมัง
ได้ได้พอ แยกเลยก็ได้พอ
เออกะละมังหนูจะไปปั้นฝั่ง
เขากำลังรอบอยู่ เขาเขากำลังรอบอยู่
เนี่ยเนี่ย ถ้ามันแฉะ มันก็
เอาผ้าออกก็ได้เอาเอาผ้าออกเนี่ยให้เพื่อนเอาโต๊ะวาง
น้ำมันจะแห้งไงแล้วมันก็ไม่เป็นก้อนให้มันพอดีปั้นได้เนี่ย
เอามัดมาให้มันปั้นก้อนได้
เขาบอกแล้วนะ เปื้อนมือล้างได้
อืมไปเปื้อนใจอ่ะ
แต่เปื้อนหัวใจล้างยาก
เย่
ไปค่ะ
ใจสกปรก
กะละมังเราฝั่งนั้นเราแบบ
ใจสกปรกเอาเอากระมังไว้ตรงนี้ น้ำนี้ก็ได้เด้อ
อ่า
น้ำเนี่ยเวลา
เอากลับมาตรงนี้อีกใบหนึ่งก็ได้
เพื่อความประหยัดนะ
อันนี้มีแต่ขี้ มีแต่ขี้
ได้ เพื่อความประหยัดเราก็ใช้จุลินทรีย์แค่นี้แหละเพิ่มการน้ำตาลไป
เอาอย่างอื่นร่อนได้ไหม
เพิ่มการ
ว่าเอากระมังมาทำแต่ว่าเอา ร่อนใส่อย่างอื่นไว้อะถุงดำอ่ะร่อนใส่ถุงดำได้ไหม
เอารำรำเท่านี้
ร่อนถุงน้ำไม่ได้ร่อนเลยก็ได้
ได้ร่อนถุงดำไหม
ไปจะกลับบ้าน
หรือ
เอามาปูร่อนอ่ะ
คือผมไม่อยากให้ยากให้ยากครับ
นี
ไม่ร่อนก็ได้มันก็ปั้นได้
่
ถ้ามันปั้นได้ จะได้จะได้สรุปแล้วก็